เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมในวันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นใหม่นั่นเองครับเนื่องจากว่ามีเพื่อนคนหนึ่งของผมนะที่สนิทมากๆ เขาเลิกเล่นเกมไปนานแล้วแหละนะทีนี้ก็กลับมาเล่นเกมใหม่นะครับผมด้วยชื่อเสียงของเกมด้วยความเกลือความเค็มของเกมนะครับผมเขาก็กลับมาเล่นใหม่ทีนี้เขาก็เจอคำ question mark กับผมว่าเอ้ยในวันทำไมตอนนี้เกมมันพัฒนาไปไกลจังเลย แล้วเราจะตามผู้เล่นปัจจุบันทันไหมนะครับผมก็เลยเออโอเค เดี๋ยวเราทำคลิปเป็น guideline บอกนายให้แล้วกันนะ อันนี้เป็นคลิปโดยความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ถ้ามีข้อมูลที่ตกหล่นผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อันดับแรกเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าตอนนี้เดินเกมเนี่ยมันเดินทางมาถึงช่วงเวลาประมาณเกือบ แปด ปีแล้ว เจ็ด ไป แปด แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยความที่เกมมันจะแบบติดจรวดไปดาวอังคารมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะดังนั้นครับสำหรับผู้เล่นที่ห่างหายจากเกมไปนานนะครับ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือทีมพาฟาร์มนั่นเองครับ ทีมพาฟาร์มนั้นได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นการพาฟาร์มโดยการใช้พิษเป็นหลักนะครับผม ตัวที่พวกเพื่อนๆเห็นก็คือจะเป็นพวกโจ๊กไดแอดแล้วก็อ่าเป็นพวกทาทูแล้วก็กริมธาตุไฟนั่นเองครับผม monster เลยที่ผมพูดมาเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการเขาเรียกว่า Awake ขั้นสองนั่นเองเพื่อนๆ คือ Awake ขั้นสองเนี่ยมันจะเป็นดันดันพิเศษขึ้นมานะครับผมดันนี้เลยนี่ <coughs> มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ดัน Awake ขั้นสองนะครับผม มันจะใช้ Energy แยกกับ Energy ปกตินะครับผม ก็คือ Energy ปกติมันก็จะฟาร์มมังกรนีโคปกติเนาะ ทีเนี้ยถ้าสมมติในกรณีที่เป็นอ่า Awake ขั้นสองเนี่ยมันก็ต้องใช้ Energy แยกเข้ามาอีก Energy แยกเนี่ยมันจะในการในเรื่องของรีเขาเรียกว่ารีพลังงานแล้วกันเนาะ รีพลังงานหนึ่ง Energy นะครับเท่ากับ สอง ชั่วโมงนั่นเองครับผมก็ประมาณนั้นนะ ทีเนี้ย มันมี monster ขั้น สอง มากมายมากๆนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ย awake ขึ้นมา ทีนี้เงื่อนไขต่างๆ มันก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละด่านแล้วกันเนาะอันนี้เราลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแต่ละด่านกันดูนะครับผมทีเนี้ยและเพื่อนๆต้อง เพื่อนๆต้องไปโฟกัสที่ monster ขั้น สอง แล้วว่าเอ้ยมันจะมีตัวไหนบ้างที่เรา awake แล้วมาจะได้ปั้นนะครับผมขอแนะนำไปทีละธาตุเลยแล้วกันนะครับแบบเร็วๆนะตัวแรกครับทาทูนะครับผมหรือพิกซี่ไฟขั้น สอง ก็เป็นพิกซี่ปกตินี่แหละนะครับแล้วก็ยิง skill ให้เต็มนะครับผมแล้วก็ awake ขั้นแรกให้ได้ก่อนนะครับ awake ขั้นแรกเสร็จปั๊บแล้วก็มา awake ขั้น สอง นั่นเองนะครับผมทีเนี้ยตัวแรกนะครับทาทูนะครับผมตัวที่ สองครับอินุกามิธาตุไฟขั้นสองนะครับตัวนี้ก็อ่าจริงๆเดี๋ยวผมทำคลิปเรียงไทม์ไลน์ในการ awake ให้อีกทีนึงนะอันนี้ผมขอพูดแต่ละธาตุดีกว่าว่าเออมันมีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นที่ควร awake ขึ้นมานะครับอ่ะอาจจะไม่ได้เรียงไทม์ไลน์ให้ผมต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปเรียงไทม์ไลน์ขึ้นมาอีก อี พี นึงแล้วกันนะเดี๋ยวผมทำให้นะครับใจเย็นๆนะครับทุกคนอ่าธาตุไฟก็มีพิกซี่อ่าในเรื่องของอินุนะครับผมแล้วก็ตัวของ อ่าสเปกตานะครับหรือกิฟฟอนนะครับผมกิฟฟอนธาตุไฟขั้นสองนะครับผมก็สองตัวแล้วเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมกริมธาตุไฟขั้นสองนะครับผมอ่า ต่อมาครับผมธาตุน้ำขั้นสองนะครับธาตุน้ำขั้นสองมีตัวไหนบ้างนะครับผมตัวแรกเลยที่แนะนำก็คืออินุกามิธาตุน้ำนะครับผมอันนี้เอาไปใช้ลงมังกรได้นะครับผมแล้วก็ตัวต่อมานะครับผมตัวที่สองก็คือ Lulu and the Gang นะครับ Lulu and the Gang เนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากๆ support สามารถล้าง buff ได้เป้า buff ปีกให้ได้ตัวนี้ไปได้หลากหลาย content มากๆสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับผมในเรื่องของอาวุธธาตุน้ำนะวุธาตุน้ำเนี่ยจะโดดเด่นไปทางซิกวอลกิวอลนะครับผมอ่าต่อมาครับที่ธาตุลมกันนะครับขอไปแบบเร็วๆแล้วกันนะอาจจะแบบ <laughs> เพื่อนๆอาจจะฟังไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะครับผมธาตุลมนะครับผมธาตุลมเนี่ยจะมีเพียงแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นที่จะแนะนำให้ awake นั่นก็คือแมวธาตุลมนั่นเองครับแมวธาตุลมเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันลงสามหัวได้นะครับมันลงในเรื่องของโกเลมได้นะครับประมาณนี้สำหรับแมวธาตุลมนะจ๊ะอ่ะ <coughs> เจ็บคอพูดเร็วเกินนะครับส่วนธาตุแสงนะครับผมธาตุแสงผมแนะนำอยู่ทั้งหมดสองตัวด้วยกันนั่นคืออินุกามิธาตุแสงนั่นเองครับตัวนี้สามารถลบ buff เกาะแตกแล้วก็ฮิวได้นะครับค่อนข้างดีมากๆเลย skill แล้วก็ตัวต่อมาครับชามานนะครับหรือกิฟฟอนธาตุแสงตัวนี้สามารถโจมตีแรงตามเลือดพร้อมกับฮิวเลือดจาก skill หนึ่งได้ skill passive เนี่ยเป็นการกันเขาเรียกว่ากันพวกคือพวกธาตุมืดจะตีน้องเข้าเข้าเบามากอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมต่อมาครับผมธาตุมืดนั่นเองธาตุมืดเนี่ยมีหลายตัวเหมือนกันที่อยากจะแนะนำแต่ว่าถ้าจะเล่นแรกๆจริงๆผมว่ามีแค่ตัวเดียวก็คือในเรื่องของอินูมืดนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้เราพูดถึง part ขั้นสองไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะอันดับแรกที่ผมจะให้โฟกัสก็คือเราต้องไปโฟกัสพาฟาร์มก่อนว่าพาฟาร์มเนี่ยมันใช้ monster อะไรยังไงบ้างนะครับสองก็คือเราลองมาดูในเรื่องของ monster ขั้นสองก่อนว่า monster ขั้นสองมันจะมีตัวไหนบ้างโดดเด่นตัวไหนบ้างที่น่าปั้นนั่นเองครับผมพอเรารู้แล้วว่า monster ขั้นสองตัวไหนน่าปั้นเนาะเราก็หยิบปั้นขึ้นมาเพื่อที่ทำทีมพาฟาร์มพอทำทีมพาฟาร์มเสร็จปั๊บมี content หนึ่งที่อ่าโผล่ขึ้นมานะครับก็คือในเรื่องของ content การล่านะครับผมนักล่าห้วงมิตินะครับนี่อันนี้เลยนักล่าห้วงมิติไอ้ตัวเนี้ยมันสำคัญยังไงบ้างไอ้นักล่าห้วงมิติเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่าเราจะได้ rune ระดับอ่าตำนานนะครับผมมันจะมีคือปกติมันจะมี rune legend ขึ้นมาเนาะก็จะเป็น rune สีส้มปกติแต่ว่า rune ระดับตำนานเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม op ที่ค่อนข้างสุดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งตัวอย่างเช่นถ้าในกรณีของอ่า rune legend ปกติ rune สีส้มปกติเนี่ย speed มันอยู่ที่หกแล้วกันเนาะสมมติว่า speed มันอยู่ที่หกแล้วกันนะครับแต่ว่า rune ระดับตำนานเนี่ย speed มันจะโผล่ขึ้นไปถึงประมาณสักประมาณ เจ็ด แปด หรือเปล่าผมจำไม่ได้คือมันจะสูงกว่าค่าตามปกติมันจะสูงกว่าค่าปกติค่อนข้างสูงมากๆนะครับผมมันทำให้เหมือนกับว่า op เราสูงมากขึ้นความความแบบความโหดของตัวจะมากขึ้นนั่นเองอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันจะมาเดือนละหนึ่งครั้งเนาะดังนั้นเนี่ย rune แต่ละมันจะได้แค่ rune legend แค่เดือนละครั้งเองอ่ะทุกคนก็ต้องไปลุ้นแล้วกันว่าจะรียังไงบ้างนะครับผมอ่ะทีเนี้ยสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของการ รี rune นั่นเองครับ re rune ระดับตำนานนะครับโดยการ re rune ระดับตำนานเนี่ยมันจะใช้ในเรื่องของหินหลอมโบราณหินหลอมโบราณเนี่ยมันจะต้องอ่า craft ได้อาทิตย์ละสองครั้งนะครับเน้นนะครับอาทิตย์ละสองครั้งนั่นเองครับผมต่อมาครับผมสิ่งที่สำคัญมากๆสิ่งสำคัญหนึ่งเลยก็คือค่า artifact นั่นเองครับผมค่า artifact คืออะไรต้องขออธิบายแบบคร่าวๆก่อนเนาะค่า artifact ก็คือเป็นคือออฟหลักของน้องเนี่ยจะไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ออฟหลักของน้องจะเป็นค่าออฟแบบดิบไปเลยตัวอย่างเช่น เอ ที เค ก็ เอ ที เค ดิบ Def ก็ Def ดิบ เอช พี ก็ เอช พี ดิบอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผมทีเนี้ย artifact ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆกันแบบภาษาชาวบ้านชาวช่องเขาก็คือมันจะเป็นการส่งเสริมที่ทำให้สกิลแต่ละสกิลมีความโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองตัวอย่างเช่นนะครับผม สกิลของไอตัวผมขออนุญาตแล้วกันแนะนำเป็นในเรื่องของอินุมีขั้นสองแล้วกันนะสกิลสองของอินุนะครับขั้นสองนะครับเป็นการโจมตีให้พร้อมกับพรรคพวกสามตัวตามพลังป้องกันของคุณนะครับสกิลเนี้ยนะครับผมแสดงว่าไอตัวเนี้ยยิ่ง def เยอะยิ่งยิ่งดึงเพื่อนไปโจมตีใช่ไหมทีเนี้ยถ้าจะให้มันดีจริงๆอ่ะก็ต้องไปโฟกัสในเรื่องของการโจมตีประสานเพราะว่าสกิลที่สองของน้องเนี่ยมันโฟกัสที่การโจมตีประสานถูกต้องใช่ไหมเอ่ยสกิลสองโฟกัสการโจมตีประสานหรือสกิลสองตีแรงตาม def เออตีแรงตาม เอ ที เค ตีแรงตามเอ่อ ตีแรงตาม crit damage อะไรเงี้ยสกิลสอง crit damage อะไรเงี้ยมันจะทำให้ตัวของอินุเนี่ยมันจะโจมตีสกิลสองแรงขึ้นจากการที่ไม่ได้ใส่ต่อถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่เนี่ยมันจะโจมตีระดับหนึ่งนะแต่พอเราใส่ปั๊บเนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นมากพอสมควรนะครับมันอาจจะไม่มากมากสักเท่าไหร่แต่ว่ามันช่วยได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับอ่ะเราอธิบายแบบภาพรวมไปแล้วนะสำหรับ Artifact Artifact ทำให้สกิลแต่ละสกิลมีความโดดเด่นมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ทีเนี้ยเพื่อผู้เล่นกลับเข้ามาใหม่ฟังผมเสร็จก็อาจจะงงว่าเอ้ยแล้วเราจะสร้างทีมพาฟาร์มยังไงได้บ้างนะครับอ่ะทีเนี้ยเราต้องไปศึกษาใน YouTube หรือใน Google หรือในอะไรก็ตามนะครับว่าทีมพาฟาร์มที่ปัจจุบันเขาใช้มันมีอะไรบ้างตัวอย่างเช่นนะครับผมสมมตินะอันนี้ผมขอยกเคสแล้วกันสมมติว่าทีมพาฟาร์ม golem นะครับ บี สิบสอง ตอนนี้มันมี บี สิบสอง แล้วนะปกติเราฟาร์มเนี่ยมันมีสิบใช่ไหมทีนี้มันอัปเกรดมาเป็น บี สิบสอง แล้ว บี สิบสอง กับ บี สิบ เนี่ยความยากค่อนข้างแบบต่างกันพอสมควรเลยต่างกันมากนะครับผมทีเนี้ยเราก็ต้องไปศึกษารายละเอียดก่อนว่าเออไอ golem เนี่ยมังกรเนี่ยในโคเนี่ยเขาใช้ monster ประมาณไหนแล้ว rune ประมาณไหนบ้างการเรียน combo ยังไงบ้างนะครับผมทีเนี้ยพอเราศึกษาเสร็จปั๊บเราก็เริ่มปฏิปต่อแล้วนะครับการที่เราจะได้ทีมทั้งหมดทั้งห้าทีมที่ผมพูดมาเนี่ยบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ง่ายเลยคุณต้องใช้เวลาร่วมๆกันประมาณสามเดือนนะครับในการทำทีมพวกนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ามันต้องอาศัย rune ค่อนข้างหนักมากและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับผมการฟาร์ม บี สิบสอง ณ ปัจจุบันนี้ไม่ได้การันตีห้าดาวแล้วคือมันจะการันตีหกดาวเลยนะครับนี่คือความพิเศษของอ่า patch patch นี้นะครับผมก็คือ ฟาร์ม บี สอง เสร็จปั๊บนะครับมันจะการันตี rune หกดาวอัตโนมัติแต่ว่าจะได้ใช้ไม่ได้ใช้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอ่ะทีนี้ผู้เล่นที่เข้ามาเล่นแบบเริ่มเข้าเข้ามาเล่นก็จะงงว่าเอ้ยวันแล้วเรามี rune ห้าดาวเราควรขายไหม เราจะไปโฟกัสที่ หก ดาวเลยหรือเปล่านะครับ จริงๆผมพูดก่อนว่า ถ้าในกรณีที่คุณมี rune มากพอแล้วผมแนะนำให้ขายได้ แต่ถ้าคุณยังไม่มี rune ก็อย่าเพิ่งขายเลยนะครับ ค่อยๆฟาร์มค่อยๆเก็บเอาจะดีกว่านะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ก็เป็น part แรกนะครับผมในเรื่องของการพาในเรื่องของการที่คุณรีเมคกลับมาเล่น ไอ ดี ใหม่นะครับมันก็จะประมาณนี้แล้วกัน อาจจะงงหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลหรือคำถามอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิป part part แยกออกมาให้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next time นะจ๊ะ บ๊ายบาย